เพื่อนๆหลายท่านถามนะครับว่า เราจะปลูกไผ่ดีไหมนะครับ ก็เป็นคำถามที่ นะครับเป็นคำถามที่น่าสนใจมากนะครับ วันนี้ก็ขออนุญาตนะครับมาอธิบายในมุมมองของผมนะครับ ว่าทำไมผมถึงปลูกไผ่ไว้ในสวนนะครับ ซึ่งมันก็มีทั้งข้อดีและข้อเสียนะครับ เดี๋ยวผมจะพูดรวมๆเลยแล้วกันนะครับ นะครับ การปลูกไผ่เนี่ยนะครับ มันเป็นไม้เขาเรียกว่าไม้ใช้สอย นะครับไม้ใช้สอยที่สามารถที่จะตัดใช้สอยในสวนได้ค้ำกล้วยได้นะครับทำโรงเรือนได้นะครับนะครับทำค้างผักได้หลายอย่างมากนะครับ และที่สำคัญก็คือ ไผ่เนี่ยเป็นเขาเรียกว่าเป็นคิงของการทำไบโอชาเลย นะครับนะครับไผ่ก็จะมีหลายประเภทนะครับไผ่ตรงไผ่เลี้ยงไผ่ซางมน นะครับกิมซุงนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยมันก็มีข้อดีนะครับ ทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นไผ่อะไรนะครับ นะครับ ข้อดีเนี่ยมากมายเลยนะครับ แต่มันก็มีข้อเสียนะครับ ซึ่งก็แฝงไว้นะครับ จริงๆแล้วนะครับ เพื่อนๆเกษตรกรนะครับ ที่กำลังคิดจะปลูกไผ่ นะครับ เพื่อนๆอาจจะทำโคกหนองนา หรืออาจจะทำสวนและปลูกไว้ ริมนา ไผ่เนี่ยข้อเสียของมันก็คือ ถ้าเกิดว่าเราไม่ตัดแต่งกอนะครับ เราไม่ตัดแต่งกอ เราไม่ตัดไม้ไปใช้นะครับ ต่อให้ไม่ใช้ก็ต้องตัดออกครับ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยครับกอเขาจะแน่น นะครับ กอเขาจะแน่นรกแล้วก็ เวลาเราตัด วันหลังเนี่ยเวลาเราสางเนี่ยมันจะสางลำบากนะครับ แสดงว่าวันนี้นะครับ ถ้าเกิดว่า เราปลูกไผ่นะครับ เราต้องค่อยๆแต่งกอเขาครับนะครับ เอาลำที่แก่นะครับ ใช้งานได้แล้วเนี่ยตัดออกมาไม่ได้ใช้ก็ตากให้แห้ง นะครับ อาจจะเอามาอบน้ำยาเอามาแช่น้ำไว้นะครับ เพื่อที่จะทำให้นะครับลำอื่นๆเนี่ยเขาสามารถที่จะขึ้นมาต่อได้ นะครับ อันนี้ของผมเนี่ยก็จะเป็นไผ่ซางหม่นครับ ผมก็ปลูกไว้แค่3 กอเองเพื่อนเห็นไหมครับ ไม่ได้ปลูกเยอะนะครับ เพราะว่าการบริหารจัดการเนี่ยนะครับ ถ้าเราปลูกเยอะเนี่ย เราก็ต้องมีเวลาในการดูแลนะครับ ถ้าไม่ดูแลเลยเนี่ย กอรกแน่นอน นะครับ ก็นะครับ อันนี้ก็เป็น เขาเรียกว่าคิงหรือว่าราชินีของการผลิตถ่านไบโอชาครับ แล้วก็ใบก็จะเป็น เขาเรียกว่าเป็นอินทรีย์วัตถุอย่างดีเลยนะครับสำหรับใบไผ่ นี่ครับ ถ้าเพื่อนๆเห็นนะครับ มันก็จะเป็นเขาเรียกว่าเป็นอินทรีย์วัตถุนะครับ อย่างดีเลยนะครับ เพราะว่า ในไผ่เนี่ยก็จะมีสารอาหารมีเส้นใยนะครับ ที่ทำให้ ดินนะครับ มีความร่วนซุยนะครับ ได้ดีมากนะครับ นะครับ แล้วก็นะครับ เวลา เราจะนำไปใช้นะครับ มันก็จะสะดวกสบายนะครับ เนี่ยแหละอย่างที่ผมบอกนะครับ ถ้าเกิดว่าเรามีไว้นะครับ ไม่ได้เยอะนะครับ ปลูกไว้นะครับ2-3กอ4กอนะครับ เราก็จะบริหารจัดการได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆปลูกเยอะนะครับ ก็ต้องมีเวลาดูแลนะครับนะครับ บางท่านอาจจะปลูกเพื่อที่จะขายหนอนะครับ บางท่านอาจจะปลูกเพื่อที่จะขายลำนะครับ ก็สามารถที่จะ ทำได้นะครับลองปลูกดูก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราไม่เริ่มปลูกวันนี้นะครับ เราก็จะไม่มีนะครับไม้ไว้ใช้นะครับ การปลูกไม้ที่ดีที่สุดนะครับ และก็เร็วที่สุดเนี่ยคือปลูกวันนี้ครับนะครับ เริ่มปลูกได้เลยครับ มีข้อดีมากกว่าข้อเสียแน่นอนครับ